ภาพล่าสุดแคทรัตกาล เจ้าของ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งได้โพสต์เมื่อช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ภาพล่าสุดของแคทรัตกาล อดีตนักร้องลูกทุ่งดังที่หันไปปฏิบัติธรรม พร้อมข้อความว่ามาโปรดน้องแบบสบายๆกันเองงับ พร้อมแท็ก เฟซบุ๊ก ท่าสี่ พุทธชาติ แคทรัตกาล โดยใน เฟซบุ๊ก ท่าสี่ พุทธชาติ แคทรัตกาล ก็มีภาพแคทรัตกาล ลักษณะโกนผมนุ่งห่มผ้าสีน้ำตาลเข้ม สะพายย่าม ทราบว่าเป็นการบวชที่ไร้รูปแบบ การบวชมีหลายรูปแบบ แต่รูปไหนๆก็ไม่สำคัญเท่าบวชใจ ปฏิบัติธรรมวัดทั่วไป แคทเผยว่าที่ตัดผมสกินเฮดเพราะผมเป็นอะไรที่เรารักเราหวงก็สละออกก่อนเลย แคทจะปฏิบัติโดยไม่ปฏิบัติคือ ไม่มีการนั่งสมาธิเข้าฌานหรือญาณใดๆเลย จะนั่งแบบเปิดใจกว้างๆ คลายๆ โปร่งๆ โล่งๆ ออกไปเรื่อยๆ ไม่ใช่ภิกษุณี ถามว่าจะปฏิบัติไปตลอดชีวิตหรือไม่ ก็ไม่ได้มีกำหนดอะไรเลย แต่จะอนิจจังตลอดเวลา ทั้งนี้แคทรัตกาลมีชื่อจริงว่าพุทธชาติยศแก้วอุด เกิดที่จังหวัดลำปาง จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง เข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการคว้าตำแหน่งรองอันดับหนึ่ง มิสมอเตอร์โชว์ปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จากการสนับสนุนของอุ๊บวิริยะพงษ์อาจหาญ นักปั้นศิลปินชื่อดัง ต่อมาหันเข้าสู่วงการเพลง โดยได้เซ็นสัญญาเป็นนักร้องในสังกัดค่ายแกรมมี่โกลด์ โดยใช้ชื่อในวงการว่าแคทรัตติกาล ซึ่งแคทได้มีผลงานกับค่ายเพลงดังกล่าวจำนวนสองอัลบั้ม เมื่อหมดสัญญา เมื่อหมดสัญญากับแกรมมี่โกลด์ได้ย้ายมาสังกัดค่ายอาสยาม ตามคำชวนของเหน่งจิรวัฒน์ปานพุ่ม พร้อมกับเปลี่ยนชื่อเป็นแคทรัตกาลจนถึงปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หลังจากนั้นได้ประกาศอำลาวงการแล้วหันไปปฏิบัติธรรมตลอดชีวิต ขอบคุณค่ะ